พาตะลุยกินงานประเพณีทิ้งกระจาดศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีงานใหญ่มากของกินมากันแบบจุกๆงานมีตั้งแต่วันที่สองถึงสิบสี่กันยายนนี้เลยงานนี้จะกินได้กี่ร้านลองมานับกันดูดีกว่าก่อนไปดูอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้เบียร์ด้วยนะเปิดกันที่ร้านแรกเลยสลายุทธอาหารญี่ปุ่นซูชิเบิร์นไฟแกซูชิเจ้านี้เขาดังมากหลายหน้าหลายแบบให้เลือกละลานตาไปหมดมีเยอะจริงทั้งเบคอนทั้งปลาทั้งปลาหมึกไข่หวานก็มาชิ้นใหญ่ๆเลยนี่เขาราดมาแบบช่ำๆที่สำคัญขายราคาชิ้นละสิบบาทเองสิบบาทแต่มีแซลมอนด้วยเวอร์มากแซลมอนนี่คือดีเลยทุกคนซูชิหน้าชีสนี่ฉ่ำมากแฮมนี่
งาน ง งาน ก่อน เปิด แก มี มี ตอน สิบ แซ ซู
burn ไฟมาหอมๆเลยอันนี้ก็อร่อยนะกรึบๆดีส่วนปูอัดอันนี้ก็อร่อยเลยนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีข้าวกล่องเทริยากิด้วยนะอันนี้เบียร์จัดเป็นปลาซาบะแบบฉ่ำๆมาเลยมีไข่ออนเซ็นให้ด้วยเข้าปากไปคำใหญ่ๆแบบนี้สะใจเวอร์ตามด้วยไข่ออนเซ็นเข้ากันสุดๆเลยอ่ะทุกคนกล่องนี้หกสิบบาทเองใครอยากกินซูชิอร่อยๆมาร้านนี้ได้เลยไม่ผิดหวังสลายุทธอาหารญี่ปุ่นซูชิเบิร์นไฟเดินเดินมาเจอร้านของดองร้านนี้บอกเลยผลไม้ดองมันเยอะมากเอาตรงๆรู้จักแค่ไม่กี่อย่างเองว่ามันคืออะไรเห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวอ่ะเปรี้ยวปากต้องมาจัดซะหน่อยม่วงส่งเครื่องอันนี้น่ากินมากมีแบบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยราคาก็ตามนี้เลยจ้าบอกเลยว่าราคาน่ารักมากมาเลยหนึ่งถ้วยเปรี้ยวจีสะใจเข้าปากไปคำแรกก็คือตื่นแบบสดชื่นเลยอ่ะม่วงคือเปรี้ยวมากส่วนน้ำยำก็คือดีเลยเผ็ดๆหวานๆส่วนอันนี้เป็นพุทราดองนะไม่เคยกินเลยอ่ะกรอบๆอร่อยดีถอนดองนี่ของโปรดเลยโรยพริกน้ำตาลมาด้วยฉ่ำๆส่วนอันนี้สมัยเด็กๆเบียร์ชอบกินมากองุ่นดองมะกอกดองอันนี้ก็กรอบอร่อยเลยอ่ะทุกคนส่วนมะดันดองอันนี้ก็คือ
อัน ส่วน นอก อัน มี เข้า ตา เข้า กล้อง ไข่ เดิน เอา แต่ มะม่วง มี ละ บอก จัด เข้า มะม่วง ส่วน กระ โหล ส่วน มัก ส่วน
the best แกมันฉ่ำนิ่มอร่อยเลยทุกคนมะม่วงดองนี้พลาดไม่ได้ของ
แก มัม
basic ที่ทุกคนต้องกินเอาเป็นว่าร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะราคาก็น่ารักแวะได้แวะเจยุผลไม้ทรงเครื่องทุกคนบ้าบินร้านนี้น่ากินมากแล้วดูสโลแกนหวานน้อยแป้งบางมะพร้าวแน่น
เอา แหวะ ทุก แล้ว เอ้ยเชื่อแล้วว่าแน่นจริง
ดูดิมีแต่มะพร้าวอัดอยู่ในถังมะพร้าวเต็มแผ่นจุกๆแน่นๆแบบนี้เลยจี่มาแบบนี้หอมๆกรอบๆเลยบอกเลยว่าน่ากินมากเข้าไปคือมะพร้าวเต็มคำเลยอะหวานน้อยจริงรสแบบนี้คือกินเพลินไปตรงไหนก็เจอแต่มะพร้าวบอกเลยอร่อยมากใครเดินผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาจัดกันนะกล่องละหกสิบ
มะพร้าว จี บอก กัด หวาน กัด ไข่ กล่อง
สองกล่องหนึ่งร้อยบาทเอยาขนมบ้าบินร้านนี้พุ่งเข้ามาได้เลยไปต่อกันที่ขนมปัง
เอ ไป
homemade ที่ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าปังเวอร์ราคาดีราคาเดิมยี่สิบห้าบาทซื้อสี่แถมหนึ่งเออเราเรื่องเรื่องอยู่ก็คือไฟดับเฉยเลยทุกคนลูกค้าสู้มากแต่แม่ค้าก็คือสู้กลับจ้ะ
ปัง ละ เออ ลูก รับบทเป็นตลาดมืดแล้วหนึ่ง
พอไฟมาก็จัดปังลาวากันเลยอันนี้เป็นปังลาวาชาไทยนะหอมกลิ่นชาไทยไซทะลักส่วนอันนี้เป็นปังลาวานมสดนะขนมปังนุ่มหอมกลิ่นนมมากๆส่วนอันนี้ขนมปังลาวาช็อกโกแลตใส่แน่นๆเยิ้มๆเป็นช็อกโกแลตแบบเข้มๆเลยอะส่วนครีมเนยสดอันนี้เบียร์ก็ชอบมากเหมือนกันหอมกลิ่นเนยแล้วคือฉ่ำแบบอร่อยมากไส้ฝอยทองนี่ให้ฝอยทองมาแบบจุกๆส่วนอันนี้อันดับหนึ่งในดวงใจเบียร์ตลอดกาลโลไก่ยองเป็นขนมปังทาซอสแซนด์วิชโบราณมากับไก่หยองแบบช่ำๆชิ้นใหญ่ขนาดนี้ก็ยี่สิบห้าบาทสี่แถมหนึ่งจ้าส่วนครีมฮอนนี่ก็พลาดไม่ได้ขนมปังตัวเด่นตัวดังของปังเวอร์แน่นๆจุกๆแถมแป้งนี่นุ่มยืดชาวสุพรรณบุรีเห็นป้ายปังเวอร์แล้วรีบพุ่งเข้ามาเลยนะงานนี้ร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดเขาก็มาขนบูธยำมาแบบจัดเต็มอยู่กลางงานไปเลยจ้ารอบนี้มียำปูม้าสดด้วยตัวละยี่สิบ
อัน ส่วน ส่วน เป็น ส่วน หอม ใส่ โล เป็น ชิ้น ส่วน ขนม ครีม ช งาน คน รอบ
ยี่สิบห้าเองเบียร์จัดไปเลยจ้าตัวละยี่สิบห้าตัวหนึ่งร้อยปูมาสดๆแบบเนื้อเด้งๆเลยกับน้ำยำสูตรแม่เดือนนี่คือดี
เบียร์ แก กิน อ่าบีบให้ดูเนื้อปู
เนื้อปูแน่นจริงทุกคนไปจัดแล้วนี้ชาวสุพรรณเขามาลุมอะไรกันเนี่ยคนเยอะขนาดนี้แม่ค้าเขาก็สู้เหมือนกันจ้าขายกันแบบจอยเวอร์กะละแมแม่เกดเจ้าเด็ดเจ้าดังชิ้นละสามสิบห้า
กะ
สามชิ้นหนึ่งร้อยนี้เป็นเรื่องมาเป็นรสเผือกหอมนุ่มยืดสมคำล่ำลือรสชาติหวานหอมอร่อยเลยทุกคนที่เรียกร้องให้เบียร์มาจัดกะละแมแม่เกดมาจัดให้ตามคำขอแล้วนะส่วนอันนี้เป็นงาใบเตยใบเตยนี่หอมกินกับงายิ่งหอมขึ้นไปอีกมาถึงหน้าร้านทั้งที่จัดไปเลยจ้าสามรสที่ขายดีของร้านชาไทยใบเตยนมชมพูแค่ยืดก็หอมแล้วอ่ะทุกคนเข้าปากไปคือนุ่มอร่อยเลยบ้านพี่นะเจติดเนอร์เขาก็มาซื้อกะละแมแม่เกดด้วยนะหิวกลับบ้านไปแถมถั่วมาอีกแบบจุกกะละแมนุ่มยืดจริงไปซื้อกันเลยงานนี้ราชาปลาหมึกคิงออโต้ปูดเขาก็มาหมึกใส่เขามาแบบตัวใหญ่ๆเด้งๆเบิ่มๆเลยทุกคนน้ำจิ้มร้านนี้เขาแซ่บเวอร์ปั่นมาดีเลยทุกคนพอราดลงไปที่ปลาหมึกมันเคลือบปลาหมึกทั้งตัวเลยอะมาร้อนๆแบบนี้น่ากินมากจัดถ้วยใหญ่มาเลยจ้าสองร้อยบาทเข้าไปคือจีจ้าสะใจเวอร์ดูน้ำจิ้มที่เคลือบปลาหมึกดิทุกคนสะใจสุดๆที่หัวปลาหมึกมีไข่ทุกตัวเลยนะเด้งๆกรอบๆสูฟันอร่อยเวอร์ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาหาพ่อค้าเอ้ยมาซื้อปลาหมึกกันด้วยนะเป็นคนไทยนี่มันดีนะคะมียำให้กินตลอดเลยมากันที่ร้านนี้เลยค่ะเจดารายำดาวยั่วยำทะเลรวมกล่องเล็กแปดสิบเก้าบาทถ้าเป็นชามใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบมีแซลมอนให้ด้วยนะยำให้สดๆใหม่ๆทุกจานเลยจ้าวันนี้เจหมูมูรับใหม่ต่อทำหน้าที่ยำต่อจากเจดาราเลยจ้าสูตรเดียวกันอร่อยเหมือนเดิมหมูยอชิ้นใหญ่ๆแบบเต็มคำต่อกันที่แซลมอนเลยทุกคนฉ่ำเวอร์นี่ก็สดปลาหมึกก็มาแบบชิ้นใหญ่ๆแมงภูก็มีร้อยห้าสิบคือจะคุ้มไปไหนเนี้ยแซ่บจริงทุกคนตามมาได้เลยงานนี้หมูกรอบเชฟเบอร์เขาก็มานะใส่
อัน นุ่ม ไข่ ส่วน ใบ มา ชา แค่ เข้า บาน หิว งาน ปลาหมึก พอ มา เบียร์ กิน ดู สะ ที่ เด้ง ไข่ เกิด มา ยำ ทา ยำ วัน สุด หมู ตอก ชา กุ้ง หอย หลอด แซ่บ งาน มี
S M L ใครจะกินเป็นข้าวหมูกรอบร้านเขาก็มีกรอบร้านนี้อร่อยสุดๆเบียร์ตามกินทุกงานเลยฉ่ำเวอร์เดินเดินไปเจอขนมเซมเบ้แบบนี้แปลกดีอ่ะน่ากินมากเจ้าของทะเลสดๆมาวางในแป้งแล้วก็ปิดให้มันแบนๆแบบนี้
หรือ หมู เดิน เขา น้องทะลัก
ออกมาข้างนอกเลยอ่ะทุกคนนั้นก็จะทาซอสเทริยากิแล้วก็ซอสแบบเผ็ดแกแผ่นใหญ่กว่าหน้าฉันอีกอ่ะซอสเผ็ดนี่ก็จะเผ็ดๆหวานๆส่วนซอสเทริยากิก็จะเค็มๆหวานๆอร่อยเลยอ่ะอันนี้เบียร์สั่งมาอีกแผ่นหนึ่งนะใส่ปลาหมึกมาแบบจุกๆเข้าไปโดนตัวปลาหมึกคือมันหอมอร่อยมากอ่านี่หักให้ดูเลยปลาหมึกมาเป็นตัวกรอบหอมกินเพลินดีอ่ะปลาหมึกนี่แผ่นละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทใครอยากกินตามมาได้เลยข้างๆกันร้านนี้เขามี
จาก โอ้ย สอด ส่วน อัน กัด อ่ะ มัน ปรับ
corn dog ขายด้วยนะทุกคนทอดมาร้อนๆชิ้นนี่คือยืดไปยันเพดานหมึกซอสเกาหลีร้านนี้เขาก็มีนะอร่อยมากเลยเข้มข้นกรึบกรึบนึบนึบตอกปอกกี้กับออบุกเขาก็มีจ้าสถานีอาหารเกาหลีครบวงจรตอกนี่เผ็ดๆหวานๆอร่อยเวอร์ออบุกนุ่มๆบอกเลยว่าต้องมาจัดงานนี้เฮเดฟาร์มเขาก็มานะเก็บผักแผ่นบางกรอบใครอยากกินรีบมาต่อคิวได้เลยบอกเลยว่าร้านนี้ขายดีมากโดนัทญี่ปุ่นนมสดฮอกไกโดหอมๆเขาก็มาด้วยร้านนี้เขาทอดโดนัทได้เนยด้วยเวอร์มากชิ้นละสิบสองบาทนี้อยากจะจัดทั้งถาดคลุกไอซิ่งแล้วไปลุยกันเลยซอสนมสดฮอกไกโดนี่คือหวานหอมอร่อยมากโดนัทก็นุ่มเลยทุกคนช็อกโกแลตอันนี้เขาเพิ่งออกใหม่เลยช็อกโกแลตเข้มๆเลยอ่ะทุกคนหอมอร่อยจริงร้านนี้ต้องไปจัดร้านแกงใต้เอกอร่อยเขาก็อยู่ที่นี่ด้วยแกฉันเสพติดแกงร้านนี้ไปแล้วว่า
ทอด ปลาหมึก ตอด ตอก สถาน นำ ออก ข้าว โดน หลัก ชิ้น คุก สอด โดน ดิบ เป็น หอบ หลัก แก
วันนี้จัดมาเป็นน้ำยากะทิแกงใต้อร่อยแบบเข้มข้นมาก เผ็ดร้อนถึงเครื่องตามสไตล์แกงใต้เลย ลูกชิ้นปลานี่มาแบบลูกใหญ่ๆ ผักหน้าร้านนี่หยิบฟรีด้วยนะทุกคน กินกับน้ำยากะทิเข้ากันเวอร์ ผัดหมี่กะทิอันนี้นี่พลาดไม่ได้เลย ซอสมันฉ่ำมาก กุ้งนี่แบบชุ่มๆน้ำซอสเลย อยากกินแกงใต้อร่อยๆร้านนี้พลาดไม่ได้ งานมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ กันยาเลย งานจัดที่ศาลหลักเมืองสุพรรณบุรีตรงที่มีมังกรตัวใหญ่เลยอะชาวสุพรรณบุรีตามมาถล่มกันได้เลย